สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาสเกลเรียอีกแล้วเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับ พากษ์ไทยกันอีกแล้วโอเคไปลุยกันเลย เฮ้ย
ลุยมาเลย
เอ้ย
เจ๋งจะไม่ได้สิ ต้องนั่ง
เฮ้ยไม่นะ เฮ้ยไม่เงยต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดซะแล้ว ดีแบบแสงได้นี่เด้อ
โอ้มันเท่จริง
เฮ้ยลุยเลยลุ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 ย เฮ้ยดีนะ เขาอันสูงชัน
เหมียว ไอ้จืด
อีชน เบียดเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเอาเร็วขโมยเร็ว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 ไม่นะ
เฮ้ย นี่นี่
โอ้ยอะไรวะเนี่ย จะเบียดจังเลย ชิบ
เสร็จฉันนี่
เฮ้ยเบรกดึงคันโยก
นี่ ฮ่าแซงนะเว้ย
นี่มันไปง่ายขนาดนั้นหรอก เฮ้ย ไม่เหยียบให้สุด เบียดเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย โอ้ย
เฮ้ย ชนแน่ เฮ้ย ฮะ
นี่ต้องเจอท่านี้
ฮะทำอะไรวะ
นี่ อยากรู้สิเห็นข้างหลังไหม นี่
อุ้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์ข้างล่างคลิปกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย